สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม เอ่อ ไม่ใช่ต้อนรับสิ ต้อง ขอพูดว่าการแฮกเกมนะครับ วันนี้เราก็จะมาแฮกเกม asphalt แปด กันนะครับ เกมเนี้ย ครับ เกมแข่งรถของ Android iOS ก็มีครับ แต่ผมไม่รู้วิธีทำของ iOS นะครับ เครื่องผมอาจจะแหลกนิดหน่อยนะครับ ไม่อาจจะไม่นิดหน่อยก็ได้ ครับ วิธีแฮกนะครับ เราก็จะใช้เกม Killer กันนะครับ ถ้าเป็นเกม เอ่อ เกมแฮกเกอร์จะเด้งออกนะครับ อ่าครับ ก็มันมีอยู่ว่า ตอนเราล็อกอินอีเมลใช่ไหมครับ เราจะได้เงินอยู่ สามพัน บาท แล้วก็พิมพ์ไปว่า สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมครับ แล้วก็ค้นหา จะได้โค้ดพวกนี้มา จากนั้นเราก็กดนี่เลยนะครับ ตรงเนี้ย แล้วก็กด Data Connection ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ Modify Ad นะครับ แล้วก็ใส่เงินที่เราอยากได้ ผมอยากได้เป็น เก้าเก้าเก้า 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 เก้าเก้า ตัว พอดูแล้วมันจะก้าวหน้านะครับ ก็กดโอเค จากนั้นก็ย่อลงไป ครับ อาจจะแลกนิดหน่อยก็ขอทานโทษด้วยครับ แล้วตอนนี้เราก็จะรอโหลดเกมแป๊บนึงครับ อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับ เงินก็ยังเป็น พันห้า อยู่ เงินตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเงินที่ต้องเติมครับ ผมแฮกไม่เป็น ประทานโทษด้วยครับ นะครับ วิธีการแฮกนะครับ เมื่อกี้ก็คือแฮกแล้ว จากนี้เงินมันยังไม่เพิ่ม เราก็กดเข้าไปตรงคุณขมุมหัวนี้ ไปที่โซเชียล กดล็อกอินตัวสีแดงนี่ครับ ครับ แล้วก็กดเลือกบัญชีของท่านนะครับ บัญชีไหนก็ได้ อย่าพึ่งครับ กดตกลงเลยครับ ถ้ามีอะไรเข้ามาขัดจังหวะก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ จากนั้นก็รอโหลดแป๊บหนึ่ง ลงชื่อเขาใช้เลยครับ แล้วก็รอโหลดอีกแป๊บหนึ่ง Wi-Fi กากนิดหน่อย ก็ต้องประทานโทษด้วยครับ เนี่ยครับแล้วเราก็จะได้เงินมา เทิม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 เดี๋ยว อืม กดเลย แชทใช่ไหม เดี๋ยวอืม ปิดเสียงแม่ง ฮะ ครับ ก็มีเงินอยู่ กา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 กกดถัดไปเลยครับ เห็นไหมครับ เงินเพิ่มขึ้นมาแล้ว เมื่อเงินเพิ่มขึ้นมาแล้ว เราก็สามารถที่จะ ไปซื้อรถได้ครับ นี่การการแฮกใน part ที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ รถคันที่แพงที่สุด เออ นี่ มันแนวมาก ผมอยากได้มานานแล้วคันนี้ เอ้ย ไม่ใช่คันนี้ คันนี้ คันนี้ เอ้ย คันนี้ครับ ไอ้ เอช ที ที เนี่ยโปรโตคอลอะไรเนี่ย ครับ ก็ซื้อเลย อยากได้นานแล้ว ปิ้ง เราก็จะได้รถคันใหม่มา นี่ อย่างแนว อ่า แล้วก็กดแต่งรถครับ เงินสามารถใช้ได้จริงนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ ครับ ตึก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  ปั๊บปั๊บ ปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊ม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  อาจจะแหลกนิดหน่อยนะครับ ครับ ก็ได้มาแล้ว นะครับ ก็ขอจบวิธีแฮกใน part นี้เลย กับ จบเกม asphalt แปด นะครับ ส่วนเงินที่เป็นแฮกเติมเนี่ย ผมแฮกไม่เป็นนะครับ ก็ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ไม่เอาอีกอ่ะ สวัสดีครับ